ເມຍ ສະບາຍດີເມຍ ສະບາຍດີ ເອົາແມ່ສະບายดี ສະບາຍດີ ເອົາສະບາຍດີ ເອົາເກັບໄວ້ ເອົາໃສ່ກະເປົາໄວ້ເມຍ ເອີຍ ເອົາໃส่ถุงไว้ เกิบกระเหลือง ส่งกระเหลือง เสื้อกระเหลือง เป็นชุดสีเหลืองไปเลยบัดนี้ แรงกิ้ง แรงกิ้ง แปลว่าขอบใจเนาะพี่น้อง โอ้ มีแต่หน่อไม้เนาะ หน่อไม้ถง ห้อยสำรุสับลาบอยู่ ไปก่อน ขอบใจเด้อ ขอบใจเด้อ
ໃຈເດີ້
ตอนนี้บ่าวเพลินก็มาเลือกเสื้อผ้าพี่น้อง เลือกเสื้อผ้าไปให้เด็กน้อย ให้น้องเหมย ซื้อให้น้องเหมย มีแต่ตัวงามๆ นี่ ได้มาแล้ว มีแต่ตัวงามๆ ทั้งหมด กางเกงส่งมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่โต เสื้อก็
เป็นไล
หนึ่ง สอง สาม
เป็นไล
เสื้อมีอยู่สามเสื้อ
เป็นไลให้
เสื้อสามโต กางเกงสี่โตเนาะ
580,000
500,000 ทั้งหมด 500,000 เนาะ โอ้ ผักมีแต่ต้นงามๆ พี่น้อง สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง หมดสุผู้สุคน สบายดีงามๆ สบายดี สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นสวนผักของชาวบ้านบ้านผาช้างนี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่าวเพลินก็ขี่รถกายไปกายมา เขาเจ้าปลูกงามเด้ ประมาณเดือนกว่าๆ นี่แหละ ถือว่างาม มื้อนี้บ่าวเพลินมีโอกาสพี่น้องเอ้ย บ่าวเพลินมีโอกาสสิไปมอบเครื่องของ หรือว่าเครื่องยังชีพ หรือว่าอันแบบว่าช่วยแบบครอบครัวของเผ่าอิวเมี่ยนพี่น้องเอ้ย บ่าวเพลินกำลังสิไปเนาะมื้อนี้เนาะ บ่าวเพลินก็เลยถือโอกาสนี้มาแวะชมสวนเขาเจ้าหน่อยหนึ่งเนาะ แล้วก็บ่าวเพลินสิไป แล้วก็บ่าวเพลินก็ต้องขอขอบมุกขอบใจอัน น้าคนหนึ่งเนาะที่อยู่อเมริกาพี่น้องเอ้ย ลาวบ่ประสงค์ออกนาม บ่าวเพลินก็ขอบอกขอบใจหลายๆที่เฮ็ดให้มีกิจกรรมนี้ แล้วก็ให้บ่าวเพลินไปส่งต่อ บ่าวเพลินก็เป็นผู้ส่งต่อ บ่าวเพลินรับหน้าที่เป็นผู้ส่งมอบพี่น้อง ส่งต่อ บ่าวเพลินก็ดีใจแล้วก็มีความสุขที่ว่าเฮ็ดให้กิจกรรมนี้เกิดขึ้น แล้วก็เป็นการเฮ็ดความดีอีกอย่างหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เป็นความดีอีกแบบหนึ่งที่ว่าบ่าวเพลินกำลังสิไป นี้บ่าวเพลินก็สิ ครอบครัวเขาเจ้าก็สิมีกันอยู่สามสี่คนพี่น้องเอ้ย มีแม่ แล้วก็มีลูกสาว แล้วก็มีหลานน้อยสองคน โอ้ หมากถั่วคือมางามแท้เด้ ขอจับขอบายเด้อ โอ้ มีแต่ อันนี้หมากถั่ว หมากถั่วที่ว่าเขาเจ้าเอาไปผัดพี่น้อง เอาไปตำกินบ่เป็นได้หมากถั่วนี่ เอาไปผัดหรือว่าเอาไปแกงจืด อันนี้เนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ บ่เว้าหลาย อันนี้ก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆที่ว่าเพิ่นนำมาฝาก เดี๋ยวเพิ่นก็สิเดินทางไปบ้านผาสร้าง บ้านผาสร้างก็พุ้นเลย พุ้นแหละ ลักเสาสถานี สัญญาณโทรศัพท์พี่น้องเอ้ย สิว่าลักสถานีโทรทัศน์ก็บ่แม่นเนาะ คุมื้อนี้บ่ค่อยมีคนเบิ่งโทรทัศน์ละ ไป ไปเลยบัดนี้ โอ้ สอนผักเด้ อะไรเอิ้นค่อยอ่ะ ฮอดสวนบ่ ไปเบิ่งเขากินเบียร์ เอาสบายดีด้วยไหม
สบายดี
สบายดีด้วย สบายดีเป็นบ่ สบายดีแบบนี้นะ
โน่
เอาลุกขึ้นจะดีไว้ ลุกขึ้นจะดี เอาสบายดีด้วย
สบายดี
สบายดีเฮ็ดด้วย สบายดี เอาแม่ก็สบายดี สบายดี นี่คนนี้ชื่อเหมยพี่น้อง ลูกของผู้นี้แหละ หน้าตาก็เป็นตาแพงได้ โอ้ เสื้อมาใส่เสื้อนี่ บ่ หยิบให้บ่ แม่เฒ่าซื้อให้บ่
ลูกบ้านใหญ่
ลูกบ้านใหญ่ เขาเจ้าเอาให้ เออ เขาเจ้าเอาให้ อยากได้ตัวใหม่อยู่ป่ะ
ได้อยู่
ฮะ อยากได้ป่ะตัวใหม่ เราเว้าลาวบ่ได้พี่น้อง เพราะว่าน้องเว้าแต่เป็นภาษาเมียน เว้าภาษาเมียนเป็นแล้วบ่
เป็น
เป็นหมดแล้วนะ ปีหน้าบ่เข้าโรงเรียนบ่
บ่เข้าแล้ว
บ่มีเงินเรียน เออ จันเวนก็บ่ได้เรียนหนังสือแล้ว อ้ายกก อ้ายกกก็อายุประมาณ 10 กว่าปีแล้วล่ะ เอา นายกิ๊กสบายดีดู
สบายดี
สบายดีเนาะ เจ้าสบายดีบ่ ถามดู
เจ้าสบายดีบ่
โดย ข้อยสบายดี เจ้าเด้สบายดีบ่
สบาย
โอเค ไปตอนนี้บ่าวเพลินอยู่กับน้องเหมยแล้ว อันนี้นี่เครื่องของที่ค่อยนำมามื้อนี้นี่ค่อยเสียมาให้เจ้าเด้อเอามาให้แม่เจ้าปั่นอยู่ปั่นกันอยู่กันกินได้บ่ได้แม่นให้เจ้าผู้เดียวได้
อืม
ให้แม่เบิ่งให้แม่นะ ด้วยเจ้าสิเอาไปเราสิมักเอาไปขายพี่น้องเอ้ย ผมแม่ให้ของเราแล้วก็เป็นของเราแหละแต่ว่าเราด้วยในโอกาสเราบ่ปกติ เราบ่สมบูรณ์นะต้องเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะ แบบว่าเรามักเอาไปอันแลกหั่นแลกนี่กินอันบ่เพิ่นเว้าแปลนบ่ได้เว้า <laughs> บ่ได้แต่สับนี้เซาซะเด้อบัดนี้อันแนวมันบ่ดีอย่าไปกินเด้อ
เออ
อย่าไปลิ้นเด้อ
เออ
เออ
บ่ลิ้นแหละ
ไปเมื่อเฮือนพุ่นเดี๋ยวค่อยไปหาอยู่เฮือน
เออ
ไปเมื่อท่าอยู่เฮือนพุ่นไป ไปเมื่อท่าอยู่เฮือนพุ่นเด้อ แม่เราก็ค่อนข้างที่จะบ่ปกติหรือว่าบ่สมบูรณ์นั่นแหละพี่น้องเอ้ยแบบว่า แต่ว่าลูกนี่ก็บ่ได้มีพ่อดอกเป็นลูกอัน ของบ่ฮู้เลยแหละว่าไผเป็นพ่อเนาะคือว่าแหละเราเป็นคนที่แบบว่าบ่สมบูรณ์บ่ปกติเราก็บ่ฮู้เลยว่าไผเป็นพ่อของลูกเราเราก็มีลูกกันสองคนนะพี่น้องเด้ย อันนี้ก็เป็นเฮือนเราไปเดี๋ยวว่าเพิ่นก็สิเตรียมมา ขนเครื่องขนของไปให้ลาวหั้นแหละให้ลาวเนี่ยแต่ว่าที่สาเหตุที่ว่าบ่เพิ่นบอกว่า บ่ได้ให้ลาว บ่อยากว่าให้ลาวหั้นนะเดี๋ยวลาวสิเอาไปขายหรือว่าเอาไปแลกหั้นแลกนี่ เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเรา ต้องเข้าใจว่าลาวหั้น จิตบ่เต็มร้อยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่าวเพิ่นก็สิบอกว่าเอามอบให้แม่เนาะให้ FC ทุกคนที่เบิ่งก็จะดราม่าบ่าวเพิ่นเด้อบ่าวเพิ่นสิบอกว่าเอาให้แม่เพิ่นบ่ได้ให้ลาวว่านั่นนี่แล้วก็มีเครื่องของเครื่องนุ่งห่มของเด็กเล็กเด็กน้อยเล็กๆน้อยๆพี่น้องไปเดี๋ยวบ่าวเพิ่นไปเลยบัดนี้
แม่นะ
สบายดีไหม สบายดีเอาแม่สบายดี
เย้
สบายดีเอาสบายดีองค์เวนกับ สันเวนกับสบายดีเอาแม่เฒ่าเด้ไปใส่
เข้าไปหาพ่อลุง
เต็แม่เฒ่า
เดินมาแล้ว
มาแล้วแม่เฒ่ากำลังมาพี่น้องไปอันนี้เข้าศาสตร์ไปเอาเข้าไปได้เข้าไปไปเข้าไปเจ้า เข้าไปในเฮือนพูดเข้าไปได้ป่ะ ได้เนาะ เอาไว้ใช้เข้านี่
เอาไว้ไหนก็ได้
เอาไว้นี่ก่อนเดี๋ยวสิเจ้าโจมเข้าเด้อ อันนี้เป็นข้าวข้าวเจ้าอันนี้ฮะ อัน20 กิโล อันนี้เป็นข้าวเจ้า20 กิโลค่อยเอามาให้เด้อ
กงกง
สบายดีไหมเท่า อยู่ดีมีแห้งเนาะ อันนี้เอาไว้อัน
ไม่มีหาย
เอาไว้อยู่ไว้กินเด้อนี่เด้อ
เดี๋ยวมีเดี๋ยวห้องการ
การเหรอใช่ไหม
หมั่งนกินเบียร์
มีแชมพูมีปลากระป๋อง มี
ปลากำปอง
มีหมักไอ้
ก้อยหน่องอะไรก็
ซีอิ๊ว แม็กกี้แล้วก็มีสบู่มีเกลือเป็นนัวเด้อ
ล้างสบู่ก้อนแดง
มันยังบ่กี้นะ
แม็กกี้ซอสแม็กกี้กินกับข้าวละลาก็ได้ เอาไว้
ไอ้ลาน
อันนี้กระโปรง
เอาไปไว้
เอาตัวนี้เป็น
อันนี้กระโปรงลูกบ้าง
มี่อันนี้เป็นมี่ไว้อันนี้อย่าฟ้าอันนี้หามาพี่ก่อน
เนี่ย กระเป๋าไม่เท่าเนอะ
เอาอันนี้อันมี่อันนี้
หิวฮะนายฮะนาฮะนาเห็นแกฮะนาปุ่นบกัก
อืม
มีไวๆอันนี้
วางนะ เดี๋ยวบ่
มันแนมเห็นอยู่ป่ะ
เจ็ดฮะนา
โอ้ไม่โทษนั่นวะ
อันนี้มีไวๆแล้วก็มีจัมโบ้เอาไว้กินเด้อเอาให้แม่เฒ่าอันเจ้าอันเบิ้งเด้อ
อันนี้ เออจะ
ยันเราเอาไป แลกไปอันนั้นนะ
<laughs> บ่แลกนะ
บ่ให้แลกเด้อเอามาให้อยู่ให้กินได้
แลกแล้วก็บ่มีกินนี่
เอามาเท้าจับเอา
ใส่อันนี้แม่นยังอันนี้
ลงเบ็ดได้เอา
อันนี้แม่นยังอันนี้ เมยมาพี่เมย
ได้เนี่ย ได้นี่ แข่งเนี้ยนะ
แจ้งให้หรอก
โอ้คือใส่เกลือบ่ฮึกเบื้องเมย นี่ได้เกลือไหมนี่เอาลองใส่ผมดูพอดีอยู่บ่ ลองมึงดู หาสีชมพูสีชมพูมันน้อยโพด ยันน้องใส่บ่ได้
ไงแท้เนาะ
เอาลองใส่ผมดู
นี่สียัง
สีเหลืองอันนี้
พอดีที่
กับสอง
พอดีเนาะ
พอดีป่ะโอ้พอดีเลยดีแล้วที่ค่อยเอารถนี่บ่สั้น
พอดี
บ่สั้นละไง อันนี้อันผ้าเช็ดโตเด้อ เอาไว้เช็ดคุณโตเด้อ
นะ
ผ้าขนหนู
เจ้าตากินกินหน้าโอ
แรงกิ้งแม่
ตากินว่างกันแรงจี้นะกะ
นี่เสื้อตัวนี้งามขนาดเลยนี่
ขอบใจละลายนะกะ
เห็นอยู่ป่ะ
นะกัน
มันบ่มัวบ่เลื่อมบ่หยังบะ
ใจละลายนะลูก เป็นไม่
ขอบใจปูนะ
ใจ
เอาขอบใจพี่ขอบใจพี่ขอบใจกล้องพี่
ใจว่าเจ็บเต่า
ขอบใจเด้อนี่เอาขอบใจเด้อฮั่น
เนาะ
เด้
ขอบใจบาพูด
เอานี่เสื้อตัวนี้นี่มากกว่านี่งามป่ะนี่ นี่ไว้นุ่งกันหนาวเด้อฮะ ไว้นุ่งกันหนาว
ไว้ก็มีหลายคืนเนาะเท่านั้น
ไว้นุ่งกันหนาวเด้อ
แม่เตะ
อันนี้เป็นสุดเลยนี่ส่งกับแม่นี่ผู้ดีอยู่บ่ผู้ดีอยู่หรอกนะ
บ่พอดี
ค่อยกับบ่ได้ฮู้ได้ว่าน้องโตใหญ่โตสูงส่ำใด
ไงเลย
น้ำฝั่งมุสิแจงกล้วย
อาบน้ำแต่งตัวงามๆให้อ้ายเบิ่งหน่อยเด้อ แนวส่งตัวนี้ อ่ะจับไว้ให้แม่เฒ่าจับไว้ นี่เสื้ออันนี้เป็นสุดเลยเห็นบ่ เป็นสุดงามๆนี่
คือกันนะเนาะ
เป็นสุด
อันนี้ก็เป็นทรงนุ่งอันนี้เด้ มีแต่ตัวงามๆไอ้ซื้อมาให้นี่เห็นบ่ ฮะเอาไว้ โอ้มีแต่ของน้องเหมยอันนี้ ฮะน้องผู้น้อยพี่น้องเอ้ย
ของน้องเมย์เมย์ตัวเก่านั้น ทิม
กระเป๋าใหญ่
บักละลายเลย
<laughs> กระเป๋าให้ญ่กู
โอ นี่ตัวนี้กับคนมางามนี่เห็นบ่นี่เอาไว้นุ่งไปเล่นไปเที่ยวเด้อ อัน นุ่งอยู่เฮือนเฮานี่แหละ
ไงเลย
ขอบใจ
พี่ตัวนี้สีงามเอาแม่จับไว้ อันนี้เสื้อแขนยาวอันนี้มันนุ่งได้อยู่บ่นุ่งได้อยู่เนาะ
เสื้อ ได้สอุ่น
พอดีเนาะ
สอุ่นยำยำเย็นเย็น
อุ่นแล้วในยามหนาวนี่โอ้เป็นตะเพงขนาดเลยมีหูความเห็นบ่นี่ ผมมางาม งามหลายตัวนี้สีชมพู สิบได้
อีกล้วยไม้ก็อยู่ไทยไม้ก็ยังให้สองสุด
เอาเก็บไว้เอาใส่กระเป๋าไว้ไหมเอ้ยเอาใส่ถุงไว้ เอาใส่ถุงไว้
ขนม นุ่งฮอบนิ้วนี่อมเป็น
มื้อนี้เฮ็ดหยังกินมื้อนี้แม่เฒ่าได้หยังกินเลย
บ่มีหยัง
บ่
เจ้ากับกินข้าวมันทางแรงเจ็บเลย
เออ
สองสองสามหน่วยสองหน่วย สี่หน่วยไข่กิน
เออ ได้มาแล้วนี่บัดนี้ได้ของอยู่ของกินแล้วมีอันนี้ล่ะโอ้ดีใจขนาดเลยเพิ่นเต้นละได้เกือบไหม้พร้อม นี่ได้เกือบแบบนี้ละทีแรกว่าสิเอาเกือบแตะอันเกือบคีบแล้วมันบ่ทนบ่โดน
ขอบใจหลาย
ก็เลยเอาแบบนี้เอามันจะงาม
ใจหลาย
ได้ใส่ของใหม่แล้ว ขอบใจด้วยฮะขอบใจด้วยฮะขอบใจอีกด้วย
ก็ยังขอบใจนะความ
ขอบใจเด้อขอบใจหลายๆเด้อขอบใจหลายๆ
ใจบางผู้สูงด้านหรือว่า
ที่เอ็นดูน้องอีตนสงสารน้อง
สูงมันสุดนั่นนี่ปัวบ่
ได้เฮ็ดเองเป็นแล้ว น้องเฮ็ดเองเป็นแล้ว
ขอบใจหลายๆนะ
เว้าอันเราเว้าภาษาเมียนเป็นหมดแล้วเนาะ
เป็น
แต่ว่าเว้าภาษาลาวยังบ่ได้
ภาษาลาวเนี่ยอยู่ดินดำอีนายกิ้งฟังสังเห็นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เออ
มาอีไหนมาปักความลาวอันนี้ปักความยาวอ่ะ
<laughs> คนหนึ่งเว้ายาวคนหนึ่งเว้าลาวเนาะเอ้า
โทษถึงกัน
เข้าใจกัน
บูฮู
ก็ยังฮูเด้
<laughs> คนนี้
แม่กิ้งไอ้มีขนมมาให้ มีขนมให้กินเด้อ
เอากลับทางล่างแม่เออ นี่แหละ
ได้แล้วเนาะ พอดีเลย สีเหลือง <laughs>
อ๋อเลยนั่นครับ
เหลืองหมดโตเลย
เรียเจ้าเปียจะเตะสู้นี่
เกือบกับเหลืองพี่น้อง เกือบกับเหลืองส่งกับเหลืองเสื้อกับเหลืองเป็นชุดสีเหลืองไปเลยบัดนี้
ยันไก่ฟังจะตีก็
น้องเหมย
น้องไหม
งามแล้วดีใจบ่ดีใจบ่
ท้องอ่ะ ท้องอ่ะ
ดีบ้า
นอนรับอยู่บ่มื้อนี้
พุงละปัวมา
มื้อแรกนี่ ดี ดีใจแล้วอะ เอาแรงกิ้งดู
สบายดีเด้
นั่นแรงจริงนะ
แรงกิ้ง
แรงจริง
แรงจริง
แรงกิ้งไปว่าขอบใจเนาะพี่น้อง
แรงจริง
โอเคเอาคักแล้วบัดนี้งามแล้ว
กูจันเว้ยบุญกระด้างทำแรงจริงจันเว้ยเนี่ย
ได้ใส่สุดงามแล้วบัดนี้มาแต่เรือใส่แต่สุดเก่า
แรงจริงความปู้แรงจริงจันเว้ยจันเว้ยปุ่นดุยปุ่นว่ามีไม่ยัน
ใส่แต่สุดอันดำ รอบนี้เพิ่นได้ใส่สุดงามแล้วพี่น้องเอ้ย
ปุ่นว่า
ไปแต่เบิ่งละ
ปลาฟองไม่ยัน
ได้หลายโตอยู่
เนี่ย
ได้หลายโตอยู่ เครื่องอยู่ของกิน แล้วก็มี
แม่อันนี้แหละทูๆๆๆให้มันข้าวๆแม่
หยังเนี่ย มีแฟบมีสบู่มีหมักมีแป้งนัวเกลือ มาม่าปลากระป๋องพี่น้องเอ้ยน้ำปลาแล้วก็ซอสแม็กกี้ แล้วก็ข้าวสาร
ดีใจ
เขาลบนิ้ว
<laughs>
จูจังกันนะเขาลบนิ้วฮะกันใจเลยมึงพูดฮอกก่อน
ดีมกดีใจแล้วบ่าวเพลินก็ดีใจแทนนำน้อง
โอ้โหมาอย่าง
เต็นใหญ่เลย
โดนเด้ง
ดีใจแล้วน้องเหมย ดีใจได้เสื้อไหมได้ชุดไหม โอ้ทางนี้อันเพิ่นเอาดินเข้าไหม้พี่น้องเลยเพราะว่าลูกสาวเรามาแต่ไทยเนาะลูกสาวอีกคนหนึ่งอยู่ไทยพี่น้องทั้งหมดเรามีลูกสาว3คน2คนเฮ็ดเวียกอยู่ไทยหมดเรามาเราหากกันไปได้2-3มื้อนี่แหละเรามาเราก็เลยเอาดินเข้าให้เฮ็ดเฮือนอันบ่ได้แม่นเฮ็ดเฮือนดอกเป็นแบบว่าต่อเติมมาละเอาดินเข้าในเฮือนแต่กำปะเพิ่นมาเมื่อก่อนบ่อนนี้ลุบบ่อนนี้ลุบแล้วก็น้ำอ่างน้ำห้งใส่น้ำใส่ในบัดนี้เพิ่นเฮ็ดให้บ่อนใส่น้ำใส่ในต่างหากแล้วก็อันทำความสะอาดละแวกหมู่บ้านละแวกบ้านเนาะเพราะว่าลำพังเอ้ยผู้นั้นเราบ่สมบูรณ์เราบ่ค่อยได้เฮ็ดแม่ก็อายุหลายแล้วรถถีบไฟฟ้านี่ก็เป็นของลูกสาวลูกสาวล่าเป็นคนซื้อเนาะสมัยเรายังอยู่โอ้มีเต้หน่อไม้เนาะหน่อไม้ถงห้อยสุรุสับลาบอยู่หน่อไม้ถงหลายขนาดเลยหน่อไม้ถงทางนี้ก็จะเอาน้ำฮ้อนลวกเอาได้น้ำฮ้อนลวกบ่หรือต้มน้ำฮ้อนลวกเอาเนาะ
น้ำฮ้อน
น้ำฮ้อนลวกแล้วก็มัดใส่ถุงเลย
แม่น
บ่ได้ต้มแต่
ต้ม
ต้มให้สุกๆเลยบะ
ต้มสุกถึงจะใส่ถุง
ต้มสุกๆเลย
อัดเลย
ใส่ถุงบางคนเขาบอกว่าเอาน้ำฮ้อนลวกมันก็เน่าแล้วน้ำฮ้อนลวกเนาะ
เน่า
มันบ่สุกเด้มันต้องต้มให้มันสุกๆเลยแล้วจังเอาออกมาอันนี้เป็นหน่ออันหน่อไม้อัน
ต้มสุกดีก็บ่เป็น
ต้มสุกหลายก็บ่เป็นดิบหลายก็บ่ได้ต้องเอาพอดีคักเนาะ
แล้วต้มสุกหลายก็บ่เป็น
แสดงว่าต้องอันต้องชำนาญเด้นี่
บ่ ได้สุกบ่คิดนี่บ่เป็น
ต้องฮู้เฮ็ดเด้พี่น้องเด้บ่ฮู้เฮ็ดนี่บ่ได้
แม่ก็เอาทิ้งละลาย
โอ้ได้เอาทิ่มหลายเติบแต่มันเปื่อยแต่
มาก็ละลายหมดเปื่อยก็มีเปื่อยก็เอาทิ้งดีกันกับของกินแม่กินบ่ได้แม่เป็นกระเพาะ
แม่ละเป็นกระเพาะกินหน่อไม้บ่ได้อยากกินหลายหน่อไม้หอยนี่กินบ่ได้นี่
หน่อไม้ก็แค่ก็บ่เคยกิน
อืม
อัดก็บ่เคยกิน
บัดนี้บ่กินหน่อไม้ไผจักสิกินหยังมันบ่มีแนวกินเนาะ
หน่อส้มก็บ่เคยกิน
กินข้าวล้าๆแหละบัดนี้เนาะบ่มีแนวกิน
พอมีเงินก็ใช้ลงไปหั่นซื้อไข่
เออ
มีกินมีกินไข่
มีซอสมีหยังก็ยังว่าไข่เนาะบ่มีบางมื้อบ่มีแนวอยู่แนวกินก็ยังว่า
ตอน ตอนให้ก็ว่าผักก่อนนะผักคมบ่นี่
สิใส่ซอสใส่หยังก็ได้ เออแก
จะกินได้
งผัก
ผักบุงกินผักกาดก็ว่าเข้าใส่ปุ๋ย
ใครแน่แต่มีลูกสาวหล้าเนาะลูกสาวหล้าเราซื้อเครื่องซื้อของให้
เออ
ซื้อหม้อหุงข้าวซื้ออันหม้อไฟฟ้าให้แล้วก็อันนี้นี่
นี่
ตู้เย็นนี่
ตู้เย็น
เป็นของลูกสาวหล้าหมดเด้พี่น้องเด้
ลูกสาวล่า
เพราะว่าเป็นลูกสาวหล้าเราซื้อมา เราก็
สาลาสีหมอสีตู้สีไฟฟ้าหมอ
เพราะว่าอาศัยลาวหั้นที่ว่าดูแลแม่เบิ่งแม่
ไฟฟ้าหมอเข้า ปลาหมอผัก
โดย
อ่างสี
แล้วก็เฮ็ดอันเอาดินเข้านี่ก็ลาวนี่เนาะเรามาเราเอาดินเข้าแม่นบ่
นี่หมูว่าเนี่ยทำไม่ค่อย
กับผัวเรามาแล้วก็ตัดต้นไม้ตัดไปสั่งเฮ็ด ทำความสะอาดแคมเรือนแคมซาน ใครแน่แต่ผู้นั้นแหละลาวอันรู้ความแน่เด้
หมอไม่ยังก็แต่ ลุงสาวล่าซื้อมา
เออนับแต่หม้อแหกแตกกระโปงของลูกสาวหมดเลย
อืม
ของลูกสาวล่าหามาหมด
มา นำสี
เราก็คิดเห็นความว่าความลำบากของเราอย่างน้อยหั้นแหล้วเราก็ได้
ทุ่ง
ความยุ่งยากลำบาก เราไปทำงานหาเงินได้เราก็ซื้อให้แม่อีตนแม่
ว่าเยอะ
นี่ไปบัดนี้ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศงานของเขาเจ้านี่เด้ อันนี้เข้าเด้อแม่เฒ่าเด้อเจ้าเอาไว้จะไว้เด้อไว้ในเรือนแล้วว่ะ
อืม
เป็นข้าวสาร
เร่งกันบ่ได้ บ่มีบัตร ไปซื้อบัตรได้ไหม
เอาขนมไปกินเอาโลมาเอาขนมไป เอาขนมมา เอาขนม เอาไหนกินเอาขอบใจก่อนเอาขอบใจก่อน ขอบใจเด้อ ขอบใจเด้อ
เข้าใจเด้อ
เอาโล
เจ๊ก็ ฟังขอบใจเด้อมากินก็
อันนี้เป็นเท่าอันนี้
ไม่ชอบกิน
บุกินเอาไปให้หลาน มีหลานอยู่แล้วป่ะ
อืม
มาเลย จะมา
เอาเหมย มีแต่เหมยอยู่นี่
ขอบคุณค่ะ
สองเหมยอยู่เนาะเหมยเหมยกิ้งในกิ้ง อันนี้อัน ตากล้องอันนี้
ຂອບໃຈ ເດີ້
เจอไล่เคยเด้อ
โดย เอาไปให้อ้ายไป
ของตัวเอง
เอากิน เอาอีกซะนะแนมเบื้องหน้าจะได้อีกเลยนี่ เบิ่งทรงนี่
ບໍ່ເອົາແລ້ວ ພໍແລ້ວ
<laughs> บอกแล้วพอแล้ว ได้สองอันแล้ว อือแมวก็อยากกินเนาะ แต่อีส่วนแมวก็มาจ้อยพี่เนาะ ฮะ
โอ้
อืม
เก่งแท้
เอากินกิน โอเคเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่ง ที่ว่าเฮ็ดให้บ่าวเพิ่นมีความสุขไปนำแล้วก็เชื่อว่าคนที่เป็นเจ้าของคอนเทนต์นี้ก็มีความสุขคือกันเนาะที่ว่าได้เฮ็ดความดี ได้สร้างขอให้บุญกุศล ในครั้งนี้จงเกิดแด่ทุกท่านที่มี จิตใจใส่ศรัทธาหรือว่า คันสิว่าไปนั้นก็ถูกพี่น้องเอ้ยหรือว่าใจบุญผู้ใหญ่บ่าวเพิ่นก็ต้องขอขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่เพิ่นให้มาเห็นอีตนสงสารครอบครัวของน้องเหมยน้องเหมย น้องเหมยนี่ แล้วก็ บ่าวเพิ่นก็เที่ยวไปเที่ยวมาเที่ยวไปเที่ยวมาก็บ่ได้อันก็มีอยู่มีกินบ่าวเพิ่นมาเล่นมาเพราะว่าเรือนกับเจ้านี่ติดกันกับเรือนน้องเหมยกิ้ง เวลาบ่าวเพิ่นจัดกิจกรรมเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กินบ่ว่าจะกินหยัง อยู่เรือนน้องเหมยกิ้งก็ เขาเจ้ามาเขาเจ้าเห็นบ่าวเพิ่นก็เอิ้นกินนำบ่าวเพิ่นบ่แม่นคนขี้ถี่พี่น้องอะผู้ใดมาผู้ใดเห็นเห็นหน้าเห็นตาผู้ใดเอิ้นกินนำกินนำกันได้บ่ต้องอายแล้วก็บ่ต้องเขินอาย คนที่เข้าหาบ่าวเพิ่นน่ะ ถ้าเปิดใจให้บ่าวเพิ่นน่ะพี่น้องก็สิมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาในชีวิตเนาะ คือน้องเหมยกิ้งคือน้องไหมเจี๊ยะคือน้องปะเต็งเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าบ่าวเพิ่นเคยอยู่ในโลกของความโลก ที่มันเจริญมาก่อนพี่น้องครับบ่าวเพิ่นเข้าใจสังคมแล้วก็ บ่าวเพิ่นก็เคยทุกข์มาก่อนแล้วก็เคยจนมาก่อนคุมื้อนี้บ่าวเพิ่นก็ยังทุกข์ยังยากอยู่ บ่าวเพิ่นก็บ่ได้หั่งได้มีนะพี่น้องนะทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่น้องเห็นที่ทุกคนเห็นนี่ล้วนแล้วแต่เกิดจากผู้ใหญ่ใจดีล้วนแล้วแต่เกิดจาก อัน จากคุณงามความดีของพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนเลยเนาะบ่าวเพิ่นก็ต้องขอขอบมุกขอบใจขอบใจแล้วก็ขอบใจอีกพี่น้องเอ้ย
บ่มีพ่อบ่มีแม่บ่มีพ่อนี่
ถ้าบ่มี ผู้ใหญ่ใจดีนี่ก็มันก็สิบ่มีทางเกิดแบบนี้เลยลำพัง กำลังของบ่าวเพิ่นนี่คงสิเฮ็ดบ่ได้พี่น้องเอ้ยบ่าวเพิ่นก็สิเฮ็ดได้ส่ำที่ว่าบ่าวเพิ่นเฮ็ดได้เนาะโอเคสุดท้ายนี้บ่าวเพิ่นก็ต้องขอขอบมุกขอบใจหลายๆกับอันครอบครัวยินดีแล้วก็ดีใจนำครอบครัวของแม่นี่อย่างน้อยก็ถึงว่ามันสิบ่หลวงบ่หลายแต่ก็ดีมกดีใจแล้วเนาะแม่เฒ่าเนาะ เออแต่ก็ช่วยไปได้น้อยหนึงไป มันก็สิช่วยไปได้น้อยหนึงเขาได้อยู่ต่อไปน้อยหนึงเนาะก็เบิ่งกันไปพี่น้องสังคมคนของเฮามันก็สิน่าอยู่ขึ้นเฮาบ่ทอด ทิ้งกันเนาะบ่ทิ่มกันเนาะพี่น้องเนาะไอ้น้องบ้านเมือง
แต่กี้นั้นต้อง
ลาวเฮาบ่ว่าสิเป็นชนเผ่าใดเป็นคนลาวกึมมุอิวเมียนหรือว่าม้ง
บ่มี
ชนเผ่าใดก็เป็นคนลาวคือกันพี่น้องฮักแพงกันเป็นคนร่วมโลกเดียวกัน
บ่มีพ่อบ่มีอ้ายบ่มีเอื้อยอยู่นะก็มาอยู่นำไอ้โทอยู่นี่
อืม เอาสุดท้ายนี้เพื่อนก็ต้องขอขอบคุณขอบใจเพื่อนก็ต้องขออำลาพระอาจารย์เลยนะพี่น้องเด้อตอนนี้เพื่อนก็ต้องเตรียมตัวเมื่อเกลือหมูตอนนี้ก็5 โมงแล้วพี่น้องเดี๋ยวเพื่อนก็ต้องขอขอบคุณขอบใจละสำหรับมื้อนี้สบายดีนะพี่น้องนะสบายดี
ลงมาทวง
สบายดีน้องเมยสบายดีไหม
ก็สบายอะสบายสบายความพูด
สบายดีเอาบายบายด้วยกัน
บ๊ายบาย
บายบายเอาสบายดีนายเก่ง
บ๊ายบาย
สบายดี
สบายดี
บาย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 โอเคโอ้น่าฮักหลาย
บ๊ายบายน้องสาว